บ้านตะนวยเอ้ยเมื่อนี่หมู่คำไอลังสเวตเออ
ทำเงือบตก
โอ้ตายแล้ว มูนี่มูโตโตโตผูบ้างนี่
เดินมาแค่ตรงนี้ตรงเดียวเองหูยผอมหมดเลย
โอ้
no
แม่ใครเลี้ยงมาบ่
no no ของเราเยอะแล้วของเราเยอะแล้ว
ใครจับเนี่ย
บอ
แต่หมาอยู่ให้กูยังบ่มีเขาให้มันกิน
ใครจับ ย่า
ไม่ของเราเยอะแล้วของเราเต็มเต็มเลย
รวยนะมา ปีนี้แม่แตงไทยลำซ้ำเนาะ
ซ้ำหมองได้บูมูมีดอก
เอา
อ่ะตกก็เนี่ยกระบวนนะវាចាប់ ចាប់
บ่เอาลูกบ่เอาบ่เอาดอก
ลำซ้ำจิ้งหรีดก็มีขายงานก็มีทำรถก็มีขี่ว้า
แต่อยู่ให้แต่คนก็ยังสิบ่มีเขาวกินลูกเอ
งานอยู่โอ้
้ ย
เดือนเดียว
งานอยู่ไสละมีเห็ด
ไอปีเดียวพรวดพลาดพรืบเลยเว้ย
ไม่ผิดปกติ
เออรวยผิดปกติได้นี่
บ๊ายบายยายตาก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
เด้งดึง เด้งดึงอะเด้งดึง เด้งดึงเด้งดึง
เอาอะไรคะ
เอาแมงให้แม่ฝนหน่อย
มาเอาสิคะลูก
เอาแมงให้แม่ฝนหน่อย
ถุง
แตงไทยใส่ถุงนี้
อย่ากินเยอะนะ เดี๋ยวมันจะ
มันจะเปลืองของน้านาง
ถุงนู่นน่ะเอาเวียเออ
นี่ลูกถุงนี่นี่ถุง
เธอไอซีจินไงเนี่ยเฮีย
จับเอาเวียต้าหนูอ่ะตกกะ
ซุปหน่อหมาเออซุปอันนั้นเนี่ยบะหมี่ไอ้ยิงตรำ
บอก
เอาไปกินบ่หนู
ต่อ เออเพิ่นกิน
ผู้เฒ่ากินจิ้งหรีดน้ำหม้อไอ
เพิ่นเป็ก
เอาไปกินหรือว่าเอาเออเทออกเพียงเหม็น
แล้วก็
แม่ฝนละ
นี่เดี๋ยวยายตาเอาไปเอง
เดี๋ยวยายตาไปเองไปเลยเดี๋ยวยายตาไปเองไป
ไม่
โตโตโต
เปลี่ยนเปลี่ยนกันซะบ่ติเปลี่ยนกันซะ
ไอ้ทอดอย่างเดียวเด้อ
เต้ก็อีฝนน้องนุกไว้ไปเธอเลยก็จึงห้วยบายเลยต่อบานซีเนาะ
หมกห้องพัง
ไอ้พวกนี้รับอยู่น้องเอ้ยปรับเวีย
เธอไอ้กับเธอ
ในใบจิ้งหรีดใบอยู่ไหนโอ้โหบิงขึ้นไปทำอะไรนั่น
ตกนะลูก
โอ้โห
นี่อะไรจะมองว่าเป็นเรียนไหม นี่มันรู้จักกบไหมนั่น
ไหนอะไปไหนล่ะ นี่เต้นโชว์กล้องสิ แล้ว เดี๋ยวนึ่งข้าวแล้วก็จะไปเก็บมะละกอนะคะ
บอกว่าทางโค้งรถมันจะเลี้ยวมามันมองไม่เห็น
นนไปดูยายจีนไปเสร็จหรือยัง
ไปเรียกยายจินไปบอกยายตาเรียกไป
มาตำต้มตำนี่
เร็วๆ เรียกมานี่ บอกว่ายายตาเรียก
ลืมใส่แว่นนะ
ปุ่นเสาเคยตี
แกเอาคุณมาได้เอาเงินให้มึงจ้ะ เออ
โอ้มันหลายมากเลยนะ
อืมเออเออ
เอาทางหลอนกูบานใส่
แบบนี้ต้องจิ้งหรีดเย็บพร
บ่เป็นหยังเป็นคนดีเลยมันไม่เช็ดไม่ใจเลย
เอามีปีกแล้วมันเป็นอะไร
เป็นกล้องแม่ท่านไต่
มันไม่อร่อย
มันรือโยเต
เอาเหรอ
เอออันโยเตอะดอกลาอันโยเตเคยอันยูเต
รุดปองแบบล้างเอาอันนั้นมาห้องเด้อ
อันยอมก็สลับบอกไง
มันจะเตี้ย
เออ
อันจุกไง
เคยเมื่อคุณเมื่อหิงถ้าเตี้ย.
รุดปอง